สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเกดนะคะจะมาแนะนำเนาะจะมาแนะนำแล้วก็จะมากินให้ดูนะคะว่าสเต็มเซลล์ของเรานะคะมันดีแค่ไหนเนาะวันนี้ค่ะจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะสำหรับท่านที่นะคะมีโรคประจำตัว หรือไม่มีโรคประจำตัวก็แล้วแต่นะคะ เกริ่นนิดนึงนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ย มันสามารถผลิตสเต็มเซลล์ผลิตเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าทำไมจะต้องกินสเต็มเซลล์นะคะสเต็มเซลล์จะไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะเขาจะไปซ่อมแซมค่ะจุดตรงไหนในร่างกายเราที่ไปซ่อมแซมเขาจะกินแล้วเราจะกินใช่ไหมแล้วเขาก็จะไปซ่อมแซมข้างในของเราทำให้เซลล์ของเราในร่างกายเนี่ยมันฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งค่ะเซลล์ไหนที่มันเสื่อมลงไปแล้วเขาก็จะฟื้นฟูกลับมา อ่อนเยาว์กลับมาเป็นเด็กขึ้นมาอีกครั้งนะคะกลับมาเหมือนตอนที่เราแบบกำลังเจริญเติบโตนะคะเซลล์ของเราก็เจริญเติบโตแต่ตอนนี้ถ้าเราอายุมากแล้วหรือว่ามีโรคประจำตัวตรงไหนที่มันสึกหรอเขาก็จะไปซ่อมแซมไปเสริมในส่วนตรงนั้นให้ร่างกายกลับมามีสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้หน้าเด็กลงทำไมผิวถึงดีขึ้นทำไมหน้าถึงเด็กลงนะเพราะเขาไปช่วยทำให้เซลล์เนี่ยมันกลับมาย้อนวัยอีกครั้งนะคะแล้วก็ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนาะทีนี้จะขอแนะนำนะคะทำไมจะต้องกินสเต็มเซลล์เอเซนาตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะคือสเต็มเซลล์ที่ไม่ใช่แค่สเต็มเซลล์นะคะเป็นสเต็มเซลล์ผลไม้ 100% เลยนะคะทำไมคนถึงหมอถึงแนะนำว่าให้กินผักผลไม้เยอะๆแต่บางคนกินไม่ได้ถูกไหมบางคนกินเยอะไม่ได้บางคนกินส้มลูกเดียวก็อิ่มแล้วบางคนกินผักแค่แบบนิดเดียวก็อิ่มแล้วแต่สเต็มเซลล์ตัวนี้ค่ะจะมีทั้งผักผลไม้ในหลายๆชนิด มารวมอยู่ใน1ซองแบบนี้นะคะจะดีกว่าไหมถ้าเราจะต้องกินผักเป็นโลโลจะต้องกินผลไม้เป็นหลายสิบโลมากินตัวนี้ตัวเดียวจบ ดีกว่าไหมคะ ผลไม้10โลเป็นเงินเท่าไหร่ ผักอาจจะไม่แพงเท่าไหร่อะแต่ผลไม้อะถ้ากินเป็น10โล20โลอย่างเงี้ย สามารถกินได้ทุกวันไหม ก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะอันนี้พูดถึงเรื่องจริงเลยนะพูดเรื่องจริงเลยนะคะแต่ตัวนี้ค่ะเขาเป็นสเต็มเซลล์ที่มีส่วนผสมของกูต้าอวกาศด้วยถ้าคนนึกไม่ออกกูต้าอวกาศคืออะไรนึกไปถึง ขออนุญาตนะคะ พูดถึงเรื่องวัดถ้ำเขานางนอนนะที่เด็ก กลุ่มของนักฟุตบอลนะคะโค้ชที่พาเด็กๆเข้าไปในถ้ำแล้วติดอยู่ในถ้ำนะคะแล้วที่นักคุณหมอต่างๆดรต่างๆที่เข้าไปช่วยนะคะสิ่งแรกที่เขาให้กินเลยคือกูต้าอวกาศ เพราะอะไรคะเพราะเขาเป็นอาหารชั้นเลิศที่มันเข้าไปช่วยซ่อมแซมในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเข้าไปฟื้นฟูในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะนะคะนักบินอวกาศค่ะคุณคิดว่านักบินอวกาศจะสามารถยกเตาแก๊สยกหม้อยกกระทะยกครก เอาอาหารผักไปเก็บไว้เป็นหลายๆปีอย่างเงี้ยได้ไหมสามารถไปทำครัวบนกระสวยอวกาศได้ไหมไม่ได้ถูกไหมเขาก็กินกูต้าอวกาศนี่แหละค่ะเป็นอาหาร แล้วมันจะมีสเต็มเซลล์ที่ไหนบ้างที่มันมีกูต้าอวกาศ ถ้าคุณไปเจอที่ไหนมีกูต้าอวกาศแล้วราคาหลักร้อยคุณไปซื้อที่นั่นเลยคุณโชคดีมากที่คุณเจอแต่ถ้าคุณยังไม่เจอขอแนะนำตัวนี้ค่ะเอเซน่าค่ะนะคะเป็นนะคะผลงานวิจัยนะคะจากเยอรมนีนะคะที่ครูสิตาไปซื้อผลงานวิจัยมาแล้วก็เอามาทำเป็นอาหารเสริมของเราแล้ว คือแบบโหจะบอกว่าครูสิตาแบบสุดยอดมากๆนะคะปกติแล้วสเต็มเซลล์เนี่ยเกดเคยขายยี่ห้ออื่นมานะคะราคาไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท คือราคาทุนอ่ะ20,000 กว่าบาทแล้วก็ราคาขายอ่ะ30,000 กว่าบาทนะคะเคยขายแล้วก็เคยกิน แต่พอมาเจอสเต็มเซลล์ตัวนี้ค่ะราคาหลักร้อยแม่เจ้า โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าใครที่ได้กินโคตรโชคดีเลยใครไม่ได้กินคุณก็พลาดมากที่ไม่ตัดสินใจซื้อกินกล้าพูดแบบนี้เลยนะคะขอแชร์ประสบการณ์ตัวเองค่ะเกดค่ะเป็นโรคสะเก็ดเงินปวดท้องประจำเดือนเวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยคือจะทรุดเลย <laughs> คือแบบจะนอนเลยปวดเอวปวดท้องปวดหลังคือเป็นไปหมดเลยคนเป็นผู้หญิงคนที่เป็นอาจจะรู้นะคะไม่อาจจะรู้อะคือรู้แน่นอนนะว่าเป็นยังไงนะคะตอนที่เป็นประจำเดือนนะแล้วก็เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเป็นภูมิแพ้ตัวเอง นะเห็นไหมจากการ confirm นะคะว่าสิ่งที่เกดพูดเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วเกดกินตัวนี้ละค่ะสเต็มเซลล์ตัวนี้เป็นสะเก็ดเงินบอกยังเป็นสะเก็ดเงินด้วยสะเก็ดเงินหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงไป search ดูใน Google ค่ะว่าคนที่เป็นสะเก็ดเงินเป็นยังไงนี่แบบว่าเกดแบบเหมือนเกิดใหม่เลยดีขึ้นมากนะคะดีขึ้นมากเลยนะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเกดเป็นสะเก็ดเงินถึงขั้นที่แบบว่าปวดเข้าไปทั้งตัวค่ะปวดเข้าไปในกระดูกเลยคือมันกินกระดูกคือมันเข้าไปในกระดูกอ่ะนั่นแหละนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาเจอสเต็มเซลล์ตัวนี้เกดกินไปอาทิตย์แรกคือเห็นผลตั้งแต่3วันแรกแล้วในเรื่องของผิวนะคะผิวมันจะเนียนขึ้นนุ่มขึ้นนะคะพอกินไปประมาณ1อาทิตย์ขึ้นไปสะเก็ดเงินที่เกดเป็นตุ่มเล็กๆอะค่ะที่เป็นแผ่นเล็กๆที่มันเริ่มหายมันเริ่มจางลง นะคะแล้วพอกินไปค่ะประมาณ 3-4 กล่อง5 กล่องเนี่ยสะเก็ดเงินเริ่มลดลงโหเกิดเป็นคนใหม่ นะไม่เชื่อไม่เป็นไรเอาที่เบิกบานนะคะทีนี้ค่ะ ภูมิแพ้หายอาการปวดประจำเดือนที่เคยเป็นหายนะคะแต่จริงๆเนี่ยเกดกินอาหารเสริมของครูสิตาเนี่ยทุกตัวนะคะแต่จะมาบอกว่าตัวนี้วันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้นะคะที่ช่วยในเรื่องของร่างกายเกดที่เขาไปซ่อมแซมร่างกายถ้าเปรียบเสมือนรถยนต์ก็เปรียบเสมือนเอเซน่าเนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูแลส่วนต่างๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบซ่อมแซมในเครื่องยนต์นะคะในรถของคุณนะคะตัวนี้เลยเอเซน่านะคะราคาเท่าไหร่หลายคนอยากจะรู้แล้วที่บอกว่าหลักร้อยมันหลักร้อยเท่าไหร่วะ คุณเคยกินอาหารเสริมที่แบบว่าอาจจะเป็นคอลลาเจนหรือเขาจะบอกว่าเป็นสเต็มเซลล์แต่คือเขาใส่แค่ไหนอะที่เขาขายคุณ100 กว่าบาท200 กว่าบาทอย่างเงี้ย ลองคิดค่ะใช้ความคิดแบบหัวสมองอันน้อยนิดก็ได้มันคิดได้อยู่แล้วนะคะว่าราคาเท่านี้เฮ้ยมันจะเห็นผลเร็วแค่ไหนวะแล้วถ้ามันเห็นผลเร็วเฮ้ยมันจะมีสารอันตรายสารต้องห้ามอะไรหรือเปล่า ควรจะคิดนะคะตรงนี้นะคะแต่ของเราค่ะครูสิตาค่ะช่วยเหลือคนไทยโดยเฉพาะก็ว่าได้ ช่วยเหลือคนไทยโดยเฉพาะก็ว่าได้เพราะครูสิตาค่ะมีจิตตั้งต้นในการให้ค่ะว่าอยากให้คนไทยได้กินสินค้าดีๆทำไมเราจะต้องไปกินเคาน์เตอร์แบรนด์สินค้าของเมืองนอกที่ราคาสูงๆทั้งที่ต้นทุนการผลิตมันไม่เท่าไหร่แต่เราต้องไปกินราคาสูงๆทำไมของไทยจะไม่มีของดี ทำไมของดีมันจะต้องอยู่ที่เมืองนอกเขาก็เลยซื้อผลงานวิจัยมาเลยค่ะมาเป็นผลิตเป็นสินค้าของคนไทยเองนะแล้วก็ให้คนไทยได้จับต้องได้ได้กินได้แบบง่ายๆแล้วมันเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลย นะคะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะใครเชื่อไม่ต้องกินใครเชื่อไม่ต้องซื้อเพราะตอนนี้ก็ผลิตแทบไม่ทันอยู่แล้วนะคะเนี่ยเก็บคว้ามาได้ไว้กินเองเนี่ยโคตรโชคดีแค่ไหนแล้วนะคะ อ่ะจะมาแนะนำต่อนะคะสเต็มเซลล์ตัวนี้ค่ะเอเซน่าให้ดูใกล้ๆแสงไฟอาจจะส่อง อ่ะเอเซน่านะคือแบบนี้เลยนะคะถูกกฎหมายทุกอย่างค่ะให้ดูข้างหลังอ่ะอย.เราก็มีนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูเอาแล้วกันนะใครซื้อก็ไปดูแล้วกันนะ <laughs> นะคะคือถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่ากินแล้วจะตายคือคนเราไม่ต้องตายทุกคนอยู่แล้วถูกไหม ถ้าพูดแบบเป็นกันเองบ้างก็อย่าว่ากันนะคนเรามันต้องตายทุกคนอยู่แล้วแต่จะดีกว่าไหมที่จะยืดอายุอยู่กับคนที่เรารักได้ไปนานๆนะแล้วตัวเนี้ยกินได้ตั้งแต่เด็ก คือมันเป็นสเต็มเซลล์คือผลไม้อ่ะมันไม่มีสารเคมีอ่ะผลไม้ผักคือกินได้ทุกคนอยู่แล้วอ่ะตั้งแต่เกิดอ่ะนะคะแต่เราก็จะไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเวลาไม่แนะนำเด็กที่อายุต่ำกว่า 4-5 ขวบนะคะกินเพราะอะไรจริงๆมันกินได้แต่ไม่แนะนำให้กินเพราะว่าถ้าเวลาร่างกายเกิดเขาเป็นอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่ไม่เคยรู้อย่างเงี้ยค่ะหรือเขาเป็นอะไรอยู่แล้วที่ ยังไม่เคยรู้ว่าเป็นอะไรอยู่แล้วข้างในอะไรเงี้ยเราไม่รู้ใช่ไหมว่าร่างกายเป็นไงแล้วเกิดกินของเราไปแล้วเขาเกิด อาการของเขาที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยมันทรุดลงแล้วเขาจะมาโทษเราได้อันนี้พูดจริงๆเลยนะคะเกดเองค่ะให้ลูกกินตั้งแต่5 ขวบ ไม่ใช่5 ขวบสิตอนนี้8 ขวบ8 ขวบประมาณ5 ขวบนะคะเพราะอยู่แบรนด์คุยตามมา3 ปีประมาณ5 ขวบนะคะเกดให้ลูกเกดกินนะเวลาที่น้องเดียไม่สบายลูกเกดไม่สบายเนี่ยจะไม่ได้กินยาหมอ นะคะแต่จะกินสเต็มเซลล์แล้วเขาก็ชอบกินด้วยนะคะกินก่อนนอนตื่นขึ้นมาอย่างเป็นหวัดคัดจมูกหรือว่าเป็นไข้ไอจามอะไรเงี้ยคือจะให้กินเลยตัวนี้เลยตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็โล่งเขาก็หายเขาก็ดีขึ้น นะคะตัวนี้เลยนะคะมั่นใจมากถ้ากินแล้วเป็นอะไรถ้ากินแล้วตายภายใน3 วันป่านนี้เกดคงตายแล้วอาจจะไปเกิดใหม่แล้วก็ได้ลูกเกดก็คงตายไปแล้วนะแต่ตอนนี้สุขภาพโคตรดีน้องเดียค่ะตั้งแต่กินเอสเซน่ามาไม่มีอาการโอ้เป็นปีแล้วไม่มีอาการเป็นไข้เป็นหวัดอะไรเงี้ยไม่มีเลยสุขภาพแข็งแรงนะคะโอเคอ่ะทีนี้เราจะมากินให้ดูเลย พูดเยอะไม่กินสักทีกินจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูกัน อ่ะลืมเอากรรไกรมา ขออนุญาตค่ะบ้านๆเลยนะคะ นี่นะคะวิธีการกินค่ะถ้าคนที่กินอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะเคยกินอาหารเสริมยี่ห้ออื่นมาอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถกินตอนตื่นนอนตอนท้องว่างได้เลยนะคะเขาจะดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายคุณได้ดีมากนะคะแล้วตัวนี้คือจะบอกว่าดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วและดีมากๆเลยนะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะแนะนำให้กินหลังอาหารทันทีนะคะให้กินหลังอาหารทันทีเพราะตัวนี้เขาจะเข้าไปดูดซึมในร่างกายเร็วแล้วมันจะเห็นผลเร็วนะคะถ้าคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วแล้วไปกินตอนท้องว่างเลยเนี่ยคือเขาจะเข้าไปทำงานเร็วไงปฏิกิริยาคุณในร่างกายคุณอาจจะเจ็บป่วยอยู่แล้วอาจจะรับไม่ไหวหรืออาจจะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นควรจะกินอาหารเข้าไปรองท้องก่อนนะคะแล้วค่อยกินสเต็มเซลล์เข้าไปหลังอาหารเนาะแต่สำหรับเกดเนี่ยกินอาหารเสริมมาหลายยี่ห้อแล้วเกดก็จะกินตอนท้องว่างตอนตื่นนอนเลยนะคะ สามารถการกินสามารถกินสดๆเลยหรือผสมน้ำกินก็ได้สำหรับคนป่วยนะคะแนะนำให้ผสมน้ำกินก่อนนะคะสักอาทิตย์แรกนะคะแล้วต่อไปค่อยฉีก กินได้เลยนะอ่ะ
ร้องเพลง สนุก
ข้าวเกลือฮะ
แต่อาจารย์ก็ช่วยเขา ห้องช่วงห้องช่วงผักอาจารย์บาดเช็ดถูนะ เนี่ย ถึงเวลาก็ ลูก
นี่ค่ะรสชาติ ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ออกเปรี้ยวๆหวานๆกินง่ายคือผลไม้อ่ะ คิดดิผลไม้อ่ะรวมๆกันอ่ะ
ตัว
ผักผลไม้รวมๆกันมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สำหรับท่านใด
นะน้าขาวเป็นไงบ้างอ่ะ
สำหรับท่านใดนะคะ ที่
เออเนี่ย
สำหรับท่านใดที่เจ็บป่วยอาการแบบว่าทรุดโทรม
ดาวเขาไม่ชอบ ฉันเลยเอาไปให้
มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย
ให้กับ
เวลากินไปรสชาติเขาจะเปรี้ยวมากหน่อยนะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
เขาจะเปรี้ยวมากหน่อยเพราะว่าจุดรับรสของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะเสื่อมนิดนึงนะคนเจ็บป่วยอะเนาะนะคะอะไรมันก็แบบว่าเสื่อม
น่ากินได้
นิดนึง รสชาติเขาจะเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณกินต่อเนื่องไปแล้วนะคะ
ไอ้แค่เขาทำแบบนี้เลย
ก็จะกินง่ายยิ่งขึ้นมันก็จะไปเปรี้ยวความหวานเริ่มมาอะไรเงี้ยนะคะเป็นผลไม้เนาะ
ผ้าโตมาแต่เจ้าของเขามีที่ตั้งเลย
หมดแล้วนะคะ
พอดีมันได้เงินอะไรกันมาก็เลยบอกโอ้
มาดูนี่ นะคะหมดแล้ว
เรียกจริง
กินจริงก็ขายจริงเนาะ
ไอ้กั๊กเขา
แล้วแนะนำนิดนึงค่ะ
โตอ่ะ
การกินสเต็มเซลล์หรือการกินอาหารเสริม
แม่เขามานอน
หลายๆยี่ห้อนะคะ
ดีฉันมาฉันก็มานอน
คุณ ควรจะกินน้ำตามเยอะๆ จิบน้ำไปในทั้งวันนะคะจิบน้ำไปเยอะแล้วสเต็มเซลล์ของเรานะคะ
แล้วก็สบาย
ควรกินน้ำเยอะๆเช่นเดียวกันเพราะว่าน้ำเนี่ยเขาจะนำพาสเต็มเซลล์เนี่ยเข้าไป
โอ้โห
หาจุดที่บกพร่องเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ
วันนั้นนักข่าว เขาดึงออกก็เลย แล้วมันครบ
โอเคนะคะเรียบร้อยเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะนะคะครูเกดก็มาแนะนำนะคะตัวนี้ลืมบอกราคา <laughs> นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ไม่กระวนกระวาย
สเต็มเซลล์ตัวนี้คุณคิดว่า มีกลูต้าอวกาศเป็นผลไม้รวมคนกินเจทานได้กินมังสวิรัติทานได้คนแพ้อาหารทะเลทานได้ทานได้ทุกคนนะคะ คิดว่าจะราคาเท่าไหร่
เห็นยายนั่นเขา
ราคาเพียง690 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคา690 บาทเท่านั้นเองค่ะสุดยอดมากๆเลยกับการที่คุณจะไปกินสเต็มเซลล์อย่างที่เกดบอกเกดเคยขาย 2-3 หมื่นมาแล้วนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะคนที่มีโรคประจำตัวโรคภัยไข้เจ็บก็จะเห็นผลเร็วหน่อยเพราะเขามีอาการอยู่แล้วถูกป่ะแต่ถ้าเป็นคนปกตินะคะก็อาจจะร่างกายแต่ละคนอาจจะซึมซับได้ช้าหรือเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนนะคะคนที่ไม่มีโรคประจำตัวก็อาจจะเห็นผลช้าเพราะมันไม่มีอาการอะไรแสดงเนี่ยว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมถูกไหมแต่สิ่งที่คุณได้สิ่งที่คุณเห็นคือคุณจะรู้เลยว่าผิวพรรณคุณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาจะเด็กลงนะคะเดี๋ยวครูเกดค่ะจะเอารีวิวสำหรับตัวครูเกดเองนะคะโอ้โหรีวิวพีชีพมากเลยนะคะ เอามาลงใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรเมื่อก่อนนี้ก่อนที่กินสเต็มเซลล์นะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสินค้าต่อไปครูเกดจะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับอะไรคอยดูกันนะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มา